เย่เย่ อู้
พี่กัฟคะพี่กัฟพี่กัฟทางนี้พี่กัฟพี่กัฟขวาขวาขวา
ผมก็ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้
Maya TV Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับสวัสดีครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบังบังแสงบังบังหน้าอะไรเงี้ย
ตก
ครับอะไรนะครับ ไม่ค่อยเห็นครับ เห็นเป็นบาร์โค้ดอยู่ตอนนี้
อ่า Welcome to Thailand นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อ่า วันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงาน เพราะจริงๆกับนี่ก็เป็นสายเลโก้มาตั้งแต่แรกนะ
ใช่ ใช่ครับผมเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเลโก้มาค่อนข้างหลายงานแล้วครับผมและครั้งนี้ happy เป็นพิเศษ เพราะว่าเราเป็นแฟนของเอ่อการ์ตูนเรื่อง One Piece ด้วย
อืม
ครับผมแล้วเขามา collab กันก็รู้สึกว่าสานฝัน มากๆ
ชอบไหมคะตัวละคร
ชอบครับ เอาเอาความจริงไหมครับ
เอาความจริงครับ
<laughs> จริงๆชอบตัวโกง <laughs> ใช่จริงๆชอบชอบตัวโกงในเรื่อง One Piece ครับผม ใช่ใช่เพราะ
แต่วันนี้ก็คือ
แต่ว่าวันนี้ character เขามีมาให้เลือกแบบตามตามเอ่อ live action ไงครับผมเขาอาจจะมีให้เลือกประมาณสี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างนี้ครับจะจะให้ผมแต่งเป็นนามิก็ไม่ไหวครับ
ซึ่งเรา
ใช่
เราก็เลยไม่ดี
ใช่ก็เป็นลูฟี่ดีกว่าถ้างั้น
เมื่อกี้คือก็ คุณช็อปเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็นิดนึงครับผมเรา
ยังไม่ที่บ้านยังมีที่เก็บเหรอ
ก็จริง ๆ ก็ไม่มีครับผมเพราะว่าของเก่าก็ยังไม่ได้ต่อด้วยครับผมก็อาจจะรอบ้านเสร็จอะไรเสร็จก่อนก็มีห้องก็เดี๋ยวจะเริ่มต่อแล้วครับ
มาอยู่กับเจมีไนน์เมื่อกี้เจมีไนน์
รอบ้านเหมือนกันแล้ว
เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้อยู่คอนโดนะมันที่ที่เก็บมันไม่มีครับ เดี๋ยวขนย้ายยากอีก
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึง
โอเค ได้ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแถวนี้นะครับก็สามารถแวะมาชม Pop Up Store ได้นะครับผมก็อยู่ถึงวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะครับผมแฟน One Piece แล้วก็แฟนเลโก้ไม่ควรพลาดครับผมรับรอง happy แน่นอน
ครับขออนุญาตถาม moment น่ารักน่ารักของเพื่อนเราที่เนเน่
<laughs> ครับ
เขาน่ารักกันมากเขา
สุด
สุดๆเลย เราเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันวันนั้น
ๆ ใช่เราเป็น <laughs> เราเราเป็นตัวแทนตัวแทน
หมู่บ้านเหรอคะ
ใช่ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนคนในฮอนั้นแล้วกันครับผมเพราะว่าหลาย ๆ คนผมคิดว่าก็น่าจะแบบอยากกรี๊ดเหมือนกัน ใช่ผมก็เป็นตัวแทนให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับกรี๊ด
ไม่พี่กัฟเห็นไหมคะว่าคลิปไวรัลมากเลยนะคะว่า
ตอนนั้น
อ๋อใช่
พี่เสื้อฟ้าคือยังไงคะเออ
ใช่ใช่ใช่น่ารักน่ารักดีน่ารักดีครับผม
ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคือแบบโหความหวานของเพื่อนเนี่ย
<laughs>
ถ้าเป็นหัวเราะอย่าง
เออเอาจริงๆแหมไม่อยากพูดเยอะ
อ่า
ค่ะ พูดได้เลยค่ะ
เราเราก็มีโอกาสได้เคยเห็นซีนอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วผ่านตาบ้างแล้วค่ะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีโอกาส ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกัน ก็ก็นับว่าเป็น moment อีกหนึ่ง moment ที่น่ารักของเพื่อนๆครับ
เขามีซึ้ง
ความหวานที่เราเคยเห็นกับความหวานที่เห็นอยู่หน้างานมันเท่าเข้ากันเลยไหมคะ
เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นคนหวานๆคู่ที่หวานๆน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้วคอยเติมแบบกำลังใจให้กันคอยเติมแบบพลังงานให้กันอยู่แล้วน่ารักน่ารัก
เห็นมี moment ซึ้งๆด้วยร้อง
ร้องไห้เลย
อ๋อใช่เอาจริงๆเป็นผมผมก็ ก็อยากร้องนะบางทีแบบเห็นเห็นเห็นแบบ
เออ
moment เพราะว่าเราเราก็เห็นแบบตั้งแต่วันแรกๆที่แบบเขาเขาเริ่มอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เออเห็นเพื่อนมาถึงจนถึงทุกวันนี้ได้เป็นทางที่แบบเพื่อน happy เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy กับเพื่อน
แปลว่าตลอดเวลาเขา support กันมาตลอดถูกไหม
ใช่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 
อืมความรู้สึกเราที่ยืนอยู่ตรงนั้นเรายินดีหรือว่ารู้สึกแบบอย่างอื่นพี่ครับ
ไม่เพราะหลายคนอ่ะอยากรู้ว่าตอนยืนอยู่ตรงนั้นหน้าที่หน้าที่คนเห็นพี่กัฟแล้วตอนนั้นคือพี่ฟิวพี่กัฟอ่ะรู้สึกยังไง
ก็ยินดีด้วย อ่ามันก็ยินดีด้วยแล้วก็แอบทำตัวไม่ถูกด้วยเพราะว่าทุกทุกคนนั่งไงครับแล้วผมยืนอยู่คนเดียวในฮอลล์แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบสปอตไลท์มันส่องมาผมก็เออดีใจกับเพื่อนนะแต่จริงๆอ่ะซีนมันอ่ะมันจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมคือตอนแรกอ่ะจริงเราต้องนั่งข้างใน
เป็นชาวบ้านเลย อ๋อ
อ่า
แล้ว
นั่งผิด
แล้วใช่ตอนแรกเราอะนั่งข้างในครับผมแล้วจริงๆไบร์ทอะต้องนั่งข้างนอกแล้วซีน
เออ
เราเราก็ได้รับบีฟมาแหละว่าแบบเอออย่าย้ายที่นะเขาบอกมาแค่ว่าอย่าย้ายที่นะ
เออ
ให้อยู่ตรงนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรในงานหรือเปล่าแต่ว่าเราดื้อไงครับ
เออ
ใช่
เราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
เรา
ก็เลยเซอร์ไพรส์อย่างนั้น
ก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยตอนแรกเพราะตอนแรกอ่ะผมต้องนั่งติดกับเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติของไบร์ท
เลย
อ่า
ตอนแรกเราก็นั่งตรงนั้นแหละแต่สักพักพอไบร์ทเข้ามาเราก็เห็นเออเผื่อไบร์ทอยากจะคุยกับเพื่อน
เพื่อนอ่า
เราก็เลยเออขยับมาที่นึงแล้วให้ไบร์ทไปนั่งตรงนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยพอภาพที่แบบเขาเตรียมเอาไว้มันออกมามันเลยกลายว่ามันต้องผ่านเราไปก่อน
อ่า
เขาก็เลยเออเป็นเราต้องลุกออกไปอะไรอย่างงี้
เพราะเพลงนี้พี่กัฟเป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยปะ
ใช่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 ครับผมก็เหมือนกับเป็นเป็นพระเอกในในจอกับพระเอกในชีวิตจริง
โอ๊
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ย
สุดท้ายเราแพ้พระเอกในชีวิตจริงเลย
ก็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 ต้องแพ้อยู่แล้วก็ต้องแพ้อยู่แล้ว
แพ้แล้วต้องไปยืนข้างๆเลยนะ
เออ
อ่ายืนดีใจยืนดีใจกับเขา
ไม่แต่ซีนนั้นก็คือหมายถึงว่ากัฟก็ตกแฟนๆได้เยอะเหมือนกันนะว่าเอ็นดูเออว่าเขาเอ็นดูน้อง
ก็เหรอครับ
เอ็นดู
คนนั้นอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอ็นดูครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาบอกว่า
ชาวบ้านนะครับชาวบ้านหนึ่ง
วันหนึ่ง
ไม่เพราะเขาบอกเขาอะเอาเอาซีนมายำว่าแบบ คนมีคู่จะต้องมีพี่กัฟ
โอ้
ไปอยู่กับทุกคู่เขา
สตีฟใช่ไหมครับ
ตี
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็ตลกดีนั่นก็เป็นแบบ moment เออพอเรามานั่งดูที่คลิปที่พี่ๆเขาทำเงี้ยเออเราก็ไปไปอยู่เอ่อเป็นกกคหลายๆคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตลกดีน่ารักดีครับ
เออ ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับในซีนที่พี่เนเน่จับมือขึ้นมาชาวเน็ตบางคนก็ไม่เข้าใจบอกว่าโอ๊ยไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ครับได้
เข้าใจเข้าใจแต่คืออย่างที่ผมบอกคือ
อืม
จริงๆอ่ะภาพมันจะไม่ได้ออกมาแบบนั้นคือจริงๆเขาจะเป็นแบบเออเหมือนไบร์ทนั่งอยู่แล้วเรานั่งข้างในแล้วเขาจะแบบทำเป็นยื่นมาเล่นกับเราแล้วค่อยออกมากับไบร์ทแล้วเราก็จะได้นั่งอยู่ตรงนั้นแต่เราดันไปสลับที่
เออ อา เออ เออ
มันก็เลยจะมันจะแย่กว่านี้อีกภาพมันจะออกมาไม่สวยกว่านี้อีกถ้าเกิดแบบข้ามหน้าผมไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกแล้วล่ะครับ
พี่เนเน่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้
ไม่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 พี่
อืม
ไม่
กัฟพี่กัฟ
พี่ครับ
ไม่เพราะจริงๆพี่กับ
อ๋อพี่เนเน่ก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
เพราะจริงๆพี่กับเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเพราะแบบหลายคนห่วงความรู้สึกว่าเอ้ย
เออ
อ๋อไม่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 ชิลครับชิล
กับจะรู้สึกยังไง อืม
เราก็มาดู moment น่ารักน่ารักของเพื่อน
อ๋อ
อะไรนะ
เสียงในหัวเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เขินเขินเขิน
ไม่ได้บอกว่าอยากให้มีบ้างนะอย่างงี้ป่ะ
เขิน ก็บอกว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวอวดเดี๋ยวมีเดี๋ยวอวด
เออ มีอวดบ้างเนาะ
ครับ
อ่าอ่าล่าสุดก็คือเห็นว่าบริจาค
โอเค
ครับ
บริจาคให้กับ
อ่าใช่ครับผมก็บริจาคเนื่องในโอกาสน้ำท่วมกับเอ่อให้ทางพี่พี่ชายแดน
ค่ะ
ครับผม
เราเห็นปัญหาน้ำท่วมที่มันมีอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าปีนี้ที่มันหนักขึ้นมากกว่าเดิมค่ะพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
รู้สึก อ่า เป็นห่วงยังไงบ้างคะ?
เป็นห่วงเป็นห่วงแล้วกันครับผมเพราะว่าเอาจริงๆ อ่าเราก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่แบบเอ่ออยู่ในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรามีโอกาสที่จะช่วยในส่วนไหนได้แล้วก็พยายามจะช่วย
อืม
จริงๆพี่กับติดตามข่าวสารว่าแบบ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆมันไม่ติดตามไม่ได้จริงๆครับถึงไม่ติดตามมันก็จะเด้งขึ้นมาบนฟีดให้เราแบบได้ได้ติดตามอยู่ดี
ว่าแบบ
อืมเราเห็น
พอเรา
เราเป็นห่วงในจุดไหนมากที่สุดคะ สำหรับน้ำท่วม
โอ้โหเอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกส่วนนะเพราะว่าหลายๆส่วนเขาก็มีแบบปัญหาที่แบบเออมันค่อนข้างจะยากในจุดของเขาแล้วกันเราก็เป็นกำลังใจให้เขาคอยแบบ support ในทางที่แบบเราจะทำได้ดีมากที่สุด
เราเคยประสบปัญหาน้ำท่วมในชีวิตเราไหมคะพี่ครับ?
ผมโชคดีแล้วกันอย่างอย่างช่วงตอนน้ำท่วมปีห้าสี่อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่แถวพระรามสองตรงนั้นก็ไม่ค่อยโดนเนี่ยครับ
อืม อืม แต่พอเห็นภาพแล้วก็เข้าใจความรู้สึกเขาเนาะ
ใช่แล้ว ใช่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 ก็คิดว่ามันมันก็เป็นปัญหาที่แบบเออเราเราเห็นมาหลายๆปีแล้วซึ่งเห็นว่ามันค่อนข้างหนักจริงๆกับผลกระทบอย่างเงี้ยครับผมเราก็พยายามจะช่วย
อืม คิดว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ให้เต็มที่
สำหรับผู้ประสบภัยเอง
อืมสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับกำลังใจมั้งครับ
อืม
ผมว่ากำลังใจเป็นหลักเลยแหละอย่างแรกคือ ชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยแบบแรงใจอะครับอืมมันก็ต้องมีกำลังใจก่อนถึงจะมีแบบแรงไปทำอะไรต่อๆไปอีก
อืม อืม
อะไรอย่างงี้
สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ชายแดนเราก็เป็นห่วงเหมือนกัน เราไปซัปพอร์ตตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
เราเห็น ขออนุญาตนะคะ การสูญเสียแล้วมันสะเทือนจิตใจเราแค่ไหน?
อืมก็สะเทือนจิตใจนะผมคิดว่าความความรุนแรงมันอาจจะไม่ใช่คำคำตอบที่ดีที่สุดด้วยเราเราก็ไม่ไม่ได้อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันแบบคลี่คลาย
อืม อืมพอ
โดยเร็วไวครับ
พอเห็นน้ำใจรวมกันค่ะ คนไทยช่วยเหลือกัน เรารู้สึกอย่างไรบ้าง?
อ่าใช่ ไทยนี่รักสงบ
อืม
รวมใจกันครับผมใช่ดีมากดีมากเราก็ได้เห็นอีกหลากหลายมุม ที่แบบเออในประเทศไทยมันก็ยังมีความแบบเออความสามัคคีความรักใคร่กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจมากๆที่แบบเห็นคนไทยแบบกลับมารวมพลังกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม งั้น
อ่ะอยากให้ฝากให้กำลังใจหน่อย
เป็นกำลังใจหน่อย
โอเคได้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้เอ่อทั้งเรื่องปัญหาอุทกภัยด้วยแล้วก็เรื่องปัญหาชายแดนด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนเอ่อเจอทางออกที่มัน คลี่คลายที่สุดแล้วก็สันติที่สุดด้วยนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายแล้วก็พยายามจะ support ในส่วนที่เราทำได้
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
ด้วยครับผม
ไอคอนสยามขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุใน
อันนี้เขาไล่เราป่ะครับเนี่ย ไม่ไล่
เขายินดี
การรับชมการแสดงระบำ
โอเค
คุณลูกค้าคุณลูกค้าคนสำคัญ
สายน้ำณบริเวณที่กำหนด
ใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
เพื่อป้องกันความเสียหายในทรัพย์สินของท่าน
โอเคนะคะขอบคุณค่
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
Dear valued customers,
ไล่เรา
before the show from the iconic multimedia water feature.